กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber แล้วเราก็อยู่กับ Garena Free Fire นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีอัปเดตพิเศษนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตลับนะครับผมมานะฮะซึ่งเข้ามานะครับผมในเซิร์ฟนะครับผมตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วแหละนะครับผมอ่าแต่มันจะอยู่นะครับผมในส่วนของความสัมพันธ์ของตัวละครตรงนี้เห็นไหมอ่าอันนี้ เอ หนึ่งสองสี่ นะครับจะมีความสัมพันธ์กับตัวละครใหม่ซึ่งเป็นตัวละครลับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อตัวอะไรนะครับแต่ว่ามี ชื่อว่าผู้พัฒนานะครับผมซึ่งคาดว่าจะเป็นตัวละครใหม่ที่ยังไม่เปิดเผยนะครับผมถ้าไปดูในส่วนของตัวละครใหม่อื่นๆนะครับผมก็จะมีความสัมพันธ์อยู่อย่างเช่นเฮนรี่กับแอนดรูอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็เป็นสัญญาณแห่งตัวละครใหม่มานะครับอัปเดตลับอีกอย่างนึงครับจะบอกว่าลับก็ไม่ลับแล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> เพราะว่าช่องอื่นนี่คงรีวิวไปหมดแล้วนะครับอ่า จี เอ็ม ส่งมาให้เราใช้อีกแล้วโอ้โหนะฮะแต่ไม่เป็นไรต้องขอบคุณ จี เอ็ม มากเพราะว่าพี่โก้อยากลองอยู่พอดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีภารกิจให้ไปลองสกายวิงนั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับเข็มขัด เค โอ Night มานะครับผมให้รีวิวนะฮะเอาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่านะครับสำหรับสกายวิงเนี่ยครับผมจะเป็นช่องที่มาใหม่นะครับในคอลเลกชันนะครับอ่าคล้ายๆล่มประมาณนั้นนะครับแต่มันจะเป็นจรวดนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่าใช้ยังไงนะครับผมซึ่งสกายวิงอันนี้นะครับผมสามารถรับได้ฟรีจากกิจกรรม เค โอ Night นะครับผมเดี๋ยวรับยังไงเดี๋ยวพี่โก้บอกนะโอเคครับผมอ่า โอ้โหดูดิตอนลงโอ้โคตรเฟี้ยวนะครับผม <laughs> เหมือนแบบนั่งขี่จรวดอยู่หรือว่าขี่ยานอวกาศอะไรสักอย่างนะครับมีปุ่มอยู่สองปุ่มคือลดความเร็วกับพุ่งนะครับอ่าสามารถที่จะพุ่งได้ด้วยนะครับตัวจรวดก็จะพุ่งลงไปด้านล่างนะครับถ้าลดความเร็วนี้เราจะลงแบบนิ่มๆนะอ่าลงจอดแบบนิ่มๆนะครับถามว่าต่างกับล่มเยอะไหมนะครับผมพี่โก้ว่าต่างกันตรงปุ่มมันนะครับผมปุ่มการใช้งานนะครับแล้วการมองนะครับผมมองได้ชัดกว่าล่มนะครับผมสำหรับกิจกรรม เค โอ Night นะครับผมอ่านะฮะลงเล่นก็มานะครับใน Skywing นะครับผมก็สามารถที่จะลงเล่นรับได้แล้วนะครับอ่าแล้วก็มีกิจกรรมล็อกอินด้วยนะครับผมและกิจกรรมลงเล่นนะครับแลกของรางวัลต่างๆนะครับ และ เค โอ Night นะครับผมสำหรับเข็มขัดนะครับผมก็สามารถที่จะแลกชุดนะครับผมผู้หญิงได้ฟรีนะครับโดยถ้าเราต่อยกับแต้มสีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะได้ต่ำใช่ไหมนะฮะเราต้องต่อยกับแต้มสีแดงนะครับหรือว่าสีส้มเข้มนั่นเองนะครับอ่าปากนี่เป็นไงเห็นไหม damage จะเยอะกว่านะครับสามารถน็อกคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับผมได้เร็วกว่านะครับอ่าปลดล็อกได้เร็วกว่าและเลเวลสุดท้ายนะครับก็จะได้รับฟรีนะครับเป็นชุดนักมวยหญิงนี่นะครับผม packing เค โอ Night นั่นเองนะครับโอ้โห โคตรสวยอ่าเป็นไงสวยไหมโอ้โหโคตรดีนะฮะ สำหรับชุดนี้นี่ง่ายๆก็คือเก็บโทเค็นสีฟ้าแล้วก็สีแดงมาต่อยเอาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมใหม่ที่มาในกิจกรรมนะครับผมน็อกเอาท์ราชาสังเวียนนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้จะมีท่าใหม่มาด้วยนะครับผมมานี่พี่โก้จัดมาแล้วครับผมท่าใหม่ก็ประมาณนี้นะครับอ่ามีนวมมานะครับผมอ่าแล้วต่อยปึ๊กโอ้โหงงเลยนะฮะอ่าก็ต่อยกระสอบทรายกระสอบทรายเด้งกลับมาประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้เท่อยู่นะอ่าสำหรับท่านี้โอ้โหดูดิ โคตรเฟี้ยว และมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับเกมมาสเตอร์ราชาสายเปย์นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเติมลำดับนะครับยิ่งใครเติมมากยิ่งได้ของรางวัลดีนะครับแล้วก็เขาจะมีคืนเพชรกลับมาเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็รับของปลดล็อกนะครับผมเมื่อเติมถึงที่กำหนดนะฮะ ของรางวัลที่รับได้ก็ตามนี้เลยครับผม ส่วนถ้าใครเติมได้อันดับหนึ่งนะครับผมก็จะได้ชุดนี้ไปนะครับผมนีโร่นะครับซึ่งถือว่าเป็นชุดแรมากๆนะฮะ และจะเป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับคาตนะสีทองนะครับแล้วก็ปาฏิหาริย์จิ้งจอกขาวนะครับผม เอาแล้วครับผมต่อไปก็เป็นอัปเดตลับอีกแล้วนะครับผมในเกาะสวรรค์ใหม่นะครับซึ่งมีไอเทมใหม่ที่แอบเข้ามาโดยที่ จี เอ็ม ไม่ได้บอกนะครับเป็นความลับของเกาะสวรรค์ใหม่เลยนะครับผมซึ่งมีไอเทมลับอยู่จริงๆนะครับผมไอเทมนี้บอกได้เลยว่าวิธีการใช้เนี่ยแปลกประหลาดมากนะครับผมมานะฮะยังกับแบบว่า มันเป็นของประจำเมืองอ่ะนะครับผมเป็นประจำเมืองตรงนี้นะครับผมมานะฮะที่พี่โก้ลงนะครับรู้สึกว่าใน map จะชื่อว่าที่ตกปลาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมมานะฮะให้เราลงมานะครับผมบริเวณชายหาดแถวนี้เลยนะครับผมนี่เลยฮะอ่าท่าตกปลานะครับผมชื่อใน map ว่าท่าตกปลานะครับเมื่อเราลงมาแล้วนะครับผมก็ต้องหยิบอาวุธก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าถ้าไม่หยิบอาวุธนี่โดนสอยแน่นะครับผมตรงนี้นี่เริ่มมีคนมาเยอะนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไรประหลาดประหลาดอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าสิ่งประหลาดนั้นคืออะไรเฮ้ยมีคน วิ่งเพลินเลยนะนายกราดไปหนึ่งทีกราดไปสองที เปิดโคโน่เรียบร้อย <laughs> ยังโกงอยู่เหมือนเดิมนะโคโน่เนี่ยครับผมมาเปิดได้หนึ่งทีนี่ไงขอเก็บของก่อนเก็บปงเก็บปืนนั่นไงครับผม ไอเทมประหลาดอยู่ด้านหน้าผมแล้วครับตอนนี้นะฮะมันคือ ขวดครับผม <laughs> ขวดอะไรนั้นหรือเดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ยมีปุ่มให้กดใช้ด้วยเห็นเปล่า เฮ้ย เจ๋งว่ะนะฮะตัวขวดเนี่ยมันจะแววแววหน่อยนึงเนี่ยครับผมนี่เห็นไหมนะฮะแล้วก็มีเหมือนกล่องจดหมายอยู่ด้านในประมาณนี้ใครจะสื่อสารอะไรหรือเปล่าหรือมีใครให้ช่วยกลางทะเลนี่ฮะมีหลายขวดเลยนะครับอ่าตรงที่อ่าขวดนี้อยู่นะครับผมก็ในแมปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ตรงนี้ครับนี่ฮะแถวนี้ครับถ้าตกปลาครับให้น้องๆลองไปหากันดูนะอ่านะครับผมถ้าเจอลองเปิดใช้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดใช้ดูนะครับว่ามันจะให้ผลอย่างไรนะครับเมื่อเปิดใช้นะครับอ่าเตรียมตัวอุ๊ยโอ้โหโดนหลอยโดนหลอยเดี๋ยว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 โอ้โหไม่ทันได้รีวิวว่าทุกทีทุกทีเลยนี่เรียบร้อยหัวแตกครับผม โอเค เตรียมตัวครับ เอาเปิดเลยแล้วกันนะครับผมไม่รีรอเปิดปุ๊บ เปิดเอา อ๋อเขาจะให้แอดเพื่อนคนอื่นครับแอดแล้วเป็นไงฮะ เมื่อหลังจากแอดแล้วเนี่ยครับผมจะมีกล่องอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปดูครับเป็นกล่องอะไรเอ่ย อืมนี่ไง เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ สีทองกล่องทองโอ้โหกล่องสมบัติลับ สมกับเป็นสมบัติลับจริงๆเนี่ยฮะโอ้กล่องทองอลามเลยเปิดเลยดีกว่าเฮ้ย ของข้างในโคตรดีนะครับผมโอ้โห มันเป็นของสามอ่ะ นะครับผมเนี่ยก่อทรงก่อสามนะฮะหมวกทรงหมวกสามโอ้ในแรงมีด้วยป่ะเนี่ยใครรู้บ้างว่าในแรงมีไหมถ้ามีคอมเมนต์ด้วยนะครับผมมีไม่มีอย่างไรนะฮะ เอาแล้วครับผมเดี๋ยวรอบสองพี่โก้ลองโดดไปดูอีกทีดีกว่านะครับผมว่ามันยังอยู่ไหมนะฮะเออและถ้าเราไปเปิดอีกนะครับผมเปิดหลายๆขวดเนี่ยเปิดได้ไหม นะฮะเฮ้ยเจ๋งว่ะไอเทมลับนี้นี่ไงอีกขวดนึง เปิดขวดนี้ดีไหมรอบนี้ อืมเดี๋ยวเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนครับ มีหลายขวดมากนะ เอาเป็นว่าเปิดขวดนี้ครับนี่ฮะคือแนทเพื่อนเหมือนเดิมนะฮะเหมือนมันจะเป็นอ่าระบบเพิ่มเพื่อนนะครับผมขอเพื่อนสุ่มขอเพื่อนอะประมาณนั้นสุ่มหาเพื่อนประมาณนั้นนะครับและมีมาเหมือนเดิมเลยนะครับกล่องอยู่บริเวณแถวนี้นะฮะ ถ้าเปิดอีกได้อะไรบ้างเอ้ยโอ้โหของสี่เข้ามาครับเกาะสี่โอ้โหของโคตรดี โอ้โหเป็นกล่องลับเลยนะครับ โคตรเจ๋งแล้วลองเปิดอีกได้ไหม อ๋อเปิดไม่ได้แล้วนะครับก็คือเปิดได้คนละขวดนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมสำหรับอัปเดตใหม่นะครับเอาละครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมแจกเพชรนะครับห้าร้อยเพชรจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและน้องคนนี้คือผู้โชคดีครับนี่ครับกดแชร์ลง Facebook จริงๆนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งจริงๆนะครับกดไลค์จริงๆเอาไปเลยห้าร้อยเพชรแบบฟรีๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้บ้างอย่าลืมทำตามกติกานะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดและอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกมและชื่อใน Facebook ไว้ในคอมเมนต์ที่พี่โก้ปักหมุดไว้นะครับแล้วมาลุ้นกันในคลิปหน้าครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม